สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจารุพันธ์ประดับอยู่ อยู่ที่โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทราศัย กระจ่างสิงหเสนี สอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้ครูใช้รูปแบบการสอนเน้นซ้ำย้ำทวน ผ่านกิจกรรมต่างๆมากมาย ครูเชื่อว่าการเรียนรู้การทำแบบซ้ำๆ นักเรียนจะเกิดการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และสามารถจดจำบทเรียนนี้ได้อย่างยาวนาน เริ่มต้นในการสอนของครู ก็ครูจะผูกโยงนะคะ เรื่องราวของครูกับการนำเสนอไปเข้าสู่เรื่องสระอา ก็คือเอาในในสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าดีมากนะคะ วันนี้รู้สึกว่านักเรียนจะนั่งตั้งใจเรียนมากเป็นพิเศษเลย แล้วก็ที่สำคัญหัวหน้าห้องเป็นไงคะ ออกเสียงเหมือนเดิมเลย หัวหน้าห้องเราก็คือออกเสียงอะไรนะ อ่าแต่ว่าวันนี้คุณครูไม่สอนเกี่ยวกับพยัญชนะ แต่ว่าคุณครูจะสอนได้ อ่าสระอะไร สระอา สระอาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตอนแรกก็ดูจากบัตรคำก่อนใช่ไหมคะ ดูจากบัตรคำเสร็จก็ให้นักเรียนเขาเขียนกลางอากาศเพื่อหนึ่งครูจะดูวิธีการเขียนของเขาว่าเป็นวิธีการเขียนที่ถูกต้องไหม และให้นักเรียนสามารถจดจำไปบันทึกในสมองได้ว่าสระอาเขียนอย่างนี้นะ ถ้าขีดตัวนี้แทนที่ อ่าแทนพยัญชนะตรงนี้สระอาอ่านักเรียนลอง ลองทำเหมือนกับสระอาตัวนี้สิคะคุณครูหันหลังนะ เป็นยังไง ลากลากข้างอ่าหนึ่งสองสาม เอาใหม่หนึ่งสองสาม ใช่ไหมคะเขาเรียกว่าลากข้างๆข้างหน้าเป็นพยัญชนะข้างหลังเป็นสระอาขั้นต่อมานะคะจะเป็นการอ่านจากแผนภูมิการอ่านการอ่านแผนภูมิการอ่านเนี่ยคุณครูจะเขียนคำที่มีสระอาไว้ในแผนภูมินี้เพื่อให้เด็กคุ้นเคยกับกับคำที่มีสระอานะคะนักเรียนจะได้จำจำคำที่มีสระอาได้ว่ามีคำอะไรบ้างอ่าอ่านตามคุณครูก่อนนะคะกา กามา ตามา อามา ตามาหากา ลักษณะในการนำเข้าไปสู่การอ่านแผนภูมิการอ่านครูจะเป็นผู้เป็นต้นแบบในการอ่านให้เด็กค่ะเพราะว่าเด็กที่มาจากหลากหลายเนี่ยค่ะเด็กยังมีพื้นฐานทางการอ่านที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะเพราะฉะนั้นการที่ครูนำในการอ่านเด็กจะได้อ่านตามได้ลักษณะการอ่านที่ถูกต้องจากครูอ่ะอ่านเองได้ป่ะหรืออีกหนึ่งครั้ง อีกอ่าอ่าอ่านเองลองอ่านเองถ้าไม่ได้เดี๋ยวคุณครูเอาใหม่หนึ่งสองสาม
อามา อามา อามาหากามาอามา กามาหากาอามา หากา
ต่อมาคุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมเข้าสู่กิจกรรมบทบาทสมมุติค่ะครูจะเรียกเด็กออกมานะคะตามแผนภูมิการอ่านนะคะคุณครูจะสวมสายคาดซึ่งมีมีบัตรคำของเขานะคะนักเรียนก็จะเล่นบทบาทตามนั้นอ้าวตัวละครมีดังนี้หนึ่งอันแอนทีนี้คุณครูจะให้ให้ไปนั่งมุมเอ่อไปยืนมุมนู้นก่อนแล้วคุณครูจะอ่านกา เอากามาสองตัวสิกาดำกับกาขาว อ่ะตาอ่ะตาไปอยู่ฝั่งนู้นตา ตาจ้องทำไมด้วย ตาก็ แก่พอยังพอยังตาก็มาหาใครคะ มาหากาเอามาเสร็จแล้วอาคนสวยมาอาคนสวยมาอาคนสวยเดินตรงเลยฉันสวยนางสาวไทยอ่าอาก็มาหาใครด้วยอ่าอาก็มาหากาด้วยสรุปว่าสรุปว่าเรื่องนี้ใครมาหากาบ้าง อ่ามีตากับใครคะ อาตากับอาอานั่นเองสะกดคำว่ากา นักเรียนที่ ที่ได้ได้ได้เล่นบทบาทสมมุติเนี้ยจะสร้างให้เขาเกิดการกล้าแสดงออกและการกล้าแสดงออกของเขาเขาก็จะเกิดการแต่งเติมจินตนาการออกมาซึ่งเป็นการสร้างจินตนาการที่เด็กอยากที่จะเรียนรู้อยากที่จะเล่นแล้วก็ จะเป็นความรู้ที่ฝังแน่นในตัวเด็กมากกว่าการที่เรียนรู้แบบท่องจำเพียงอย่างเดียวต่อจากการแสดงบทบาทสมมุติส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งของกิจกรรมคุณครูจะแทรกแทรกเรื่องลักษณะของการอ่านแจกลูกเข้าไปด้วยนะคะเพื่อที่ให้นักเรียนได้สามารถที่ว่าจะจำได้และสามารถที่จะอ่านรู้รู้ที่ไปที่มาของคำว่าพยัญชนะผสมกับสระถึงจะออกมาเป็นคำได้อ่านักเรียนดูดูให้ชัดเจนการแยกพยัญชนะกับสระนะหนึ่งสองสาม อะไรเอ่ย เอาไหม พยัญชนะต้นคือตัว สระคือสระ ได้มาก็คือคำว่า อา นะคะอาพยัญชนะต้นคือตัว ออกเสียงต่อกับสระ อาสะกดห้าครั้งหนึ่งสองสาม ในการสอนแจกลูกคำนี้ครูควรจะสอนในลักษณะสอนซ้ำสอนบ่อยๆนะคะสมมุติว่าสระอาครูก็ควรจะเปลี่ยนพยัญชนะไปเรื่อยๆกอากาตออาตาอะไรเงี้ยสอนไปเรื่อยๆให้อ่านทุกวันทุกวันจนกว่าเด็กจะมีความ มีความเข้าใจในหลักเกณฑ์ทางภาษาแล้วก็สามารถที่ สามารถที่จะนำไปสู่การเขียนคำได้หลังจากที่นักเรียนได้ได้แจกลูกคำแล้วก็อ่านเป็นคำจากสายคาดบนศีรษะของนักเรียนแล้วนะคะครูก็จะมีบัตรคำให้นักเรียนนะคะบัตรนักเรียนจะต้องนำบัตรนี้ไปเทียบคำที่อยู่บนแผนภูมิ บนกระดานดำอ่าคนที่หนึ่งอ่าไปเทียบดู ถูกต้องหรือไม่ถูกปะคะ อ่าถ้าถูกอ่านสะกดพร้อมกัน ถูกหรือผิด อ่าอ่านสะกดพร้อมกัน การเทียบคำนี้มีความสำคัญก็คือเป็นการใช้ทักษะการสังเกตของนักเรียนนักเรียนจะต้องใช้ประสาทตาเนี่ยเทียบคำสังเกตว่า คำที่อยู่ตรงนี้ของเราตอเต่าที่อยู่ในบัตรคำนี้กับตอเต่าที่อยู่ตรงแผนภูมินี้มันอยู่ส่วนไหนของแผนภูมิการอ่านกิจกรรมต่อมาของครูเป็นกิจกรรมที่นักเรียนให้นักเรียนเปล่งเสียง R R R ตามคำสั่งออกเสียงสามครั้ง ออกเสียงให้ดังกว่านี้ ลองออกเสียงอีกที ออกเสียงให้ดีกว่าเดิม ครูจะต้องการให้นักเรียนเปล่งเสียงได้ถูกต้องคือเปล่ง R คำว่า R ได้ถูกต้องซึ่งสามารถที่จะไปปรับประยุกต์กับสระอื่นๆได้เช่นออกเสียงสามครั้ง e e e R อย่างนี้น่ารักมากเลยครูก็เลยให้เป็นป้าเลย แก่มากเลยเพราะว่าฟันเริ่มหมดปากแล้ว <laughs> โอ้นะคะอ่ะเป็นคุณป้าถ้าเขาเป็นคุณป้านี่ต้องเป็นอะไรคะ ครูก็จะให้เด็กที่ออกเสียงเปล่งเสียงสระอาได้ได้ได้ประทับใจนะคะก็คือเป็นคุณป้าให้เขาออกมาเด็กๆที่อยู่ในห้องก็คือเป็นหลานเขาก็จะถือตะกร้ามาหนึ่งใบภายในตะกร้านั้นก็จะมีตุ๊กตาสัตว์ สิ่งที่เด็กได้รับจากกิจกรรมนี้ก็คือเด็กจะได้คำเพิ่มขึ้นนอกเหนือจากสระอาใช่ไหมคะทีนี้ครูก็จะให้เด็กได้สังเกตว่าคำไหนบ้างครูเขียนบนกระดานดำนี่มีคำที่มีสระอาบ้างกบมีสระอาหรือเปล่าคะกบ เสือมีไหม กระต่าย อ่ามีวงกลมไปก่อนนะหมีโคล่า อ่ามีนะคะหมา ปริมชี้กระต่ายสระอาอยู่ตรงไหนปริมมาชี้สระอาตรงกระต่ายถูกหรือผิด อ่าถูกหรือผิดนักเรียน อ่าสระอาอยู่ตรงนี้ถูกต้องลำดับต่อมาคุณครูจะใช้แผนที่ความคิดเข้ามาในในการสอนสระอาเพิ่มขึ้นนะคะ การสอนแผนที่ความคิดเนี่ยเด็กจะได้มีความคิดหลากหลายมากขึ้นนะคะหมายถึงว่าว่า เเป็นการร่วมร่วมกันคิดนะคะคุณบูมคุณบูมสระอามาหนึ่งคำครับคุณบูม
กา
อากาอา
ตออาตา
ได้นออานานะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ได้คำจากสระอามาครูใส่เข้าไปในแผนที่ความคิดเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อมาคุณครูจะสอนแผนที่ความคิดเรื่องของกลุ่มคำก็คือกลุ่มคำนี่หมายถึงว่าให้นักเรียนเพิ่มเพิ่มคำเข้าไปนะคะอาจจะการเพิ่มคำนี้อาจจะเป็นการเพิ่มคำเพื่อให้มีความหมายเน้นหนักมากขึ้นให้คำนั้นมีความสละสลวยมากขึ้นหรือว่า เด็ก สามารถเห็นภาพพจน์ได้มากขึ้นเอออันนี้คือคำที่มีสระอาทีนี้ครูอยากได้คำเพิ่มขึ้นเอาคำกับคำมารวมกันให้มีความหมายมากขึ้นเขาเรียกว่ากลุ่มคำแต่มีข้อแม้ว่าคำนั้นจะต้องเป็นคำเดิมนะคำเดิมนะเพิ่มไปนะคะ อีกาดำ
สอง
การที่คุณครูใช้คำเดิมนะคะมาสอนอย่างเช่นกาก็ยังเป็นกาเหมือนเดิมก็เพราะว่าหนึ่งประสบการณ์เด็กในการอ่านคำเนี่ยในการจำคำในการอ่านคำนี่ยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้นคุณครูจึงดึงคำที่ซ้ำกันนี่แหละมาใช้เป็นประโยชน์ก็คือมาเพิ่มคำขึ้นมาหรือมาเน้นคำขึ้นมาคือเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนจะได้มีเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น ขึ้นมาจากคำคำเดิมที่นักเรียนเคยเรียนรู้มาแล้วทีนี้ก่อนที่เราจะไปประโยคนักเรียนสลับสับสนเมื่อสักครู่นี้เยอะเลยอย่างเช่นเข้าไปสู่ประโยคที่นักเรียนว่าอย่างคุณครูมีอะไรนี่อะไร
ไม้
ไม้ ไม้เป็นหนึ่งคำทีนี้คุณครูทำกริยาอาการให้มัน
ต
ไม้กับตกมารวมกันกลายเป็นประโยคจุลจักรเดินมาหาคุณครูแล้วสง่านายเออจุลจักรเดินจุลจักรกับเดินมารวมกันกลายเป็นประอะไร ประโยคกริยาหมายถึงอาการที่เรามองเห็นเนี่ยอย่างการเดินก็มองเห็นชัดเจนใช่ไหมอาการตกปุ๊บก็มองเห็นชัดเจนอันนี้เอามารวมกันก็กลายเป็นประโยคนะคะเรียบเรียงแล้วได้ ใจความอะหลังจากที่นักเรียนได้ได้ได้เรียนรู้ประโยคอะค่ะครูก็จะสอนนำเข้าไปสู่แผนที่ความคิดในเรื่องของประโยคอีกาสีดำใครจะแต่งประโยค
ตาไปหา
อ่าตาไปหาอีกาต้องสีอะไรคะสีดำด้วยคุณครูต้องการคำเดิม อ่าสองขา อ่าดีมากแม่มีสองขาสุดท้ายตาสีดำอ่ะชาลินีลูก ตามีตาสีดำนะคะได้หลังจากที่นักนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมฟังพูดอ่านกิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรมการเขียนครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะในใบงานใบนี้ในใบงานจะเป็นเรื่องราวก็คือให้นักเรียนหาคำที่มีสระอาเขียนคำที่มีสระอาและแต่งประโยคที่มีสระอานะคะ ครูหวังว่ากิจกรรมในการเขียนที่ในรูปแบบของใบงานนี้จะช่วยทำให้นักเรียนเข้าใจเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสระอาได้ดียิ่งขึ้นในวันนี้สิ่งที่นักเรียนได้รับได้เรียนรู้นะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องสระอาก็คือได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องหลักภาษานะคะหลักเกณฑ์ทางภาษาเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านคำเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านเป็นประโยคซึ่งการเรียนรู้ต่างๆผ่านกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ เด็กได้เรียนรู้อย่างสนุกสนานแต่สิ่งสำคัญก็คือครูจะต้องสอนแบบเน้นซ้ำย้ำทวนเพื่อให้นักเรียนมีพื้นฐานการอ่านและการเขียนที่ดีเพื่อเป็นประโยชน์ในการเรียนในระดับชั้นที่สูงต่อไป